สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะเรามาดู วิธีรับ skin ของทูเลน skin ใหม่กันดีกว่านะคะ นี่ ตื้อตื้อตื้อ skin นี้เลยนะคะ ทุกคน คือแบบสวยมาก โอ้โห ทุกคนดูสิ ทุกคนคิดว่าจะหมดไปกี่พันนะ นี่นะคะ นี่ดูโมเดลรอบๆนะคะ เป็น ตรงเสื้อก็จะมีตัวหยินหยางด้วยนะ คือแบบหล่อเท่มากนะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนจะเป็น Mythical นะคะ เหมือนจะเป็น skin แบบ สูงกว่าระดับ Legend สูงกว่าระดับอะไรเองนะ เพิ่งเคยเห็นมีตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ มาดูวิธีรับกันดีกว่านะคะ ให้ทุกคนกดตรงคำว่าสมบัติตรงตามเมาส์เลยนะคะ นี่ ก็อาจจะพูดไม่ชัดนิดหน่อยนะคะว่าเราใส่รีเทนเนอร์แล้วก็อัดคลิปไปด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะแล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะ ให้ทุกคนเลือกตรงนี้นะคะว่าเราอยากได้ skin อะไรนะ หรือว่าเราจะเอาทูเลนก็ skin นี้นะคะ ก็กดไปเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะให้เลือกของรางวัลที่เราอยากได้มา3รางวัลก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเล่นครั้งแรกนะคะ มันจะ สุ่มเป็น9คูปองนะคะ แต่ถ้าเล่น ครั้งแรกเหมือนกันตรงนี้เล่น5ครั้งนะคะ ก็จะเป็น125คูปองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆกันดีกว่านะคะ ทุกคนมาดูตรงกติกานะคะ เราอยากให้ทุกคนได้ดูมากค่ะทุกคน นี่นะคะเรามาดู โอกาสที่จะออกของรางวัลนะคะ เล่นแบบปกติ29คูปองนะคะ ของรางวัลพิเศษที่คุณเลือกคือมันมีไม่ถึง 1% อ่ะทุกคน แล้วก็ของรางวัลทั่วไปที่คุณเลือกทุกคนดูเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากนะคะ รางวัลกระบี่แล้วก็อีโมจิเช่า รางวัลกระบี่นะคะ 62.34% แล้วก็อีโมจิเช่านะคะ 33.26 แล้วก็เล่นแบบ เพิ่มโอกาส5เท่านะคะนี่ รางวัลพิเศษ 3.48 แล้วก็รางวัลทั่วไป 4.36 ชิ้นส่วนกระบี่นะคะ 3-9 ชิ้น 7.94 แล้วก็อีโมจิถาวร 16.95 นะคะสำหรับว่าเล่นเสริมกับ เพิ่มโอกาสนะคะ ให้เรากดตรงนี้เลยนะคะ เสริมพลังกระบี่5เท่านะคะ มันก็จะเพิ่มราคาไปแล้วมันก็จะมีโอกาสมากกว่านะคะ นี่ทุกคนดูอยากให้อ่านกติกานะ เมื่อเราได้กระบี่มาเสร็จแล้วใช่ไหมเราสุ่มได้แล้วเราก็กดคำว่าแลกกระบี่ตรงมุมบนนี้นะคะ แล้วเราก็เอากระบี่ที่เราแลกมา เล่นปกติเล่นปกติคูณ5เล่นปกติ เราไม่รู้นะว่าเล่นปกตินี่คือหมายถึงอะไรเราไปหาในโหมดอะไรก็ไม่เจอนะคะ หรือว่าเราก็จะแลกเป็น skin นี้ก็ได้นะเนี่ย แล้วแต่นะคะว่าเราอยากได้ตัวอะไร เราคิดว่าน่าจะหลายพันอยู่แหละนะคะ สกินสวยขนาดนี้ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร ROV ใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ